เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องกูเออแดกนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Stick War Legacy ก๊อปนะครับ คือผมไม่ได้เล่นมานานมากตั้งแต่เด็ก ที่มันแบบมันมีแบบนี้นะถ้าผมบอกว่ามันก๊อปยังไง มันก็ดูดิช่วงดูดิมันเปลี่ยนไปเยอะเลย มันเปลี่ยนไปหลายล้านเท่า
Attack.
มันอยู่ในหมวดหมู่แบบไอ้พวกซอมบี้อย่างเงี้ย เป็นแบบ
Defend.
มันดัดแปลงเป็นซอมบี้ ก็คือมันแบบเก่าๆนี่ไงมันแบบเก่าด้วยไง ดูดิ แล้วผมยังไม่ได้เขียนในเกม มันเกิดตรงป้อมไม่ดี มันมีไอ้สำรองแค่นี้มา ใช่เวลาทุบปกติมีสองท่าทางอันนี้มีสามท่าทางคือ ใช้กระบองทุบใช้คนโง่ที่มันลากทุบแล้วก็ใช้ตีนทุบ ทำไม ปัจจุบันมันก็ใช้ตีนทุบนั่นแต่มันจะเป็นอีก skill หนึ่งนี่ให้ดูตรงนี้ damage ก็เท่าเดิมแต่เวลามันไปตีป้อมมันก็แรงขึ้นเชี่ย200อ่ะ
Attack.
ผมจะเน้นที่ยักษ์เพราะมันแรง เวลาตี unit มันไม่ค่อยแรง แต่เกมก๊อปนี่มันก็ทำมาดีออก มันก็ทำออกมาดีนะ ทำเหมือนด้วยอ่ะ ที่ผมไปดูหน้าเมนู
Defend.
หน้าเมนูเริ่มไม่เหมือนทำเร็ว เป็นเรื่องที่ยักษ์ ส่วนเป็นเน้นที่ยักษ์แล้วก็ ดาบ ที่ขายหายอ่ะ ก็มันนี่เป็นนะ มันไม่ได้เปิดเน็ตตรงไหน ก่อนเลือก เกมมันใช้เน็ตจะหาว่ามันใช้เน็ต ไม่ค่อยพูดเพราะกูเด็กฮาโลแล้วก็ไอ้นี่อยู่ข้าว เรื่องนมโฟมด ส่วนในเกม Stick War เนี่ยอะไรผมแพ้ผมไปโหลดโปรมา เล่นธรรมดาก็ไม่อะไรดีนะ แต่แม่งไม่สะใจ เฮ้ย โปรมาแล้ว สมัยก่อนมันมีเสียงนี่ไงแบบเสียงเวลาเดินหาอะไร เห็นไหม ฟังเสียงให้ดี เฮ้ยโปรเลซี่ได้มาว่ะใครเคยเล่นบ่อยรู้ เพราะเสียงตัวโง่มีต่อ เรือยักษ์เดิน ก็คือเรือกำลังตอนกำลังเสริมมามันไม่เหมือนในปัจจุบันด้วย ป้อมเนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันพอเรือกำลังเสริมมาเนี่ย มันเป็นการลด damage คูณ2ของป้อม ทำไมนะ อันนี้คือมันไม่ลดไง ก็เลยแบบ แล้วกูก็ตายหาช้างเยอะ
Defend.
เอ้ยเชี่ย กำลังเสริมอะไรเยอะโหดเหรอ
Man the fort.
วางป้อมก่อน เอ้ยเฮีย ให้ก็เพราะไอชิโดนยิงไป กูบอกสถานการณ์ละไม่รอด คนว่ายังไงก็ไม่รอดนะ
Attack.
ไปลูกน้องโง่ๆไอ้ดาบโง่ๆทำเชี่ยยังไงก็ไม่ได้หรอก บ้องเลยสัตว์ เงินเสียเงินไปงั้นแหละ เฮ้ยสิเบ ไม่ต้องแบบว่าทำไม เนี่ยเน่าเนี่ยเน่าเกิน ก็เลยสงสัยว่าทำไมเพชรผมเยอะโตให้เยอะ ขอดู อันนี้ผมเล่น normal แรกเนี่ย เล่น normal จนจบ ส่วนโหมด hard ยังเล่นไม่สุดอันนี้โหมด hard มีสองด่าน ส่วนโหมดเอเลสตอนนี้ เกมก็มีประมาณนี้ นั่นดีกว่า ใครอยากได้โปรไปหาเกมในโปรนี้ เขาบอกเลยว่าโปรดีมากใช้ดูเลย ปวดทั้งหมด speed cooldown ไม่จำกัด ตีเร็วไม่จำกัด ตีเร็วแบบเร็วเหี้ยๆคือมันต่างกับเกมเมื่อกี้มาก กับ stick war Stick War แบบหุ่นยนต์ ยิงเราไม่ถนัด สิ่งนี้กูรู้สึกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าตัวนี้เหี้ยมาก ซื้อหนึ่งทีมาดู ซื้อหนึ่งทีบุ้มไป999อ่ะ ไหนวะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่น insane ก่อนแล้วไป hard แล้วก็ไป normal ผมจะเล่นเรียง จะได้ปลดล็อกอาชีพนี้ ส่วนโหมด Endless โหมด Endless เยอะหน่อย ไม่ได้สักคิว ก็ทำไม ก็อยู่วะ นะ เนี่ย ส่วนเพชรนี่ก็ไม่จำกัดเหมือนเดิม ผมไม่ได้อวดโปรเพียงแค่อธิบายจบ หนูมันเรื่องเที่ยอะไรเนี่ย skin ที่ผมซื้อจากประมาณนี้ มีเวทตัวเดียวที่ไม่ได้ซื้อ skin ให้ เอา skin ธรรมดามันเท่ดี ผมไม่ต้องการให้น้อง skin แค่ว่าต้องการนั่งเท่ของเท่ ผมไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ก็นั่งเล่นแบบคนนี้เล่น แต่โปรผมก็ ขยันเล่นนะ ลืมไก่แล้วผมก็เลยไปมาอยู่อันนี้แทน เครื่องต่อสู้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องการหาซื้อก่อน แต่ว่าโปรอัน ปวดก่อนที่ผมเพิ่งลบไปอะไร มันเป็นของนิดนึงอะ เอ๊ะขอของไม่รู้ เออมันเสก พวก unit ได้ อันนี้ คือมันเสกพวก unit ได้อะ unit ในเกมอะทั้งหมดเลย ต้องบอส อึ้งเลย โห เอาละ ถ้าผมจบเกมนี้ผม จะเล่นละ โหดจังวะ ตีก็ตีเร็วนะ ผมบอกเลยว่าโหดมากคนเนี้ยเวลาไปเอาตี้อ่ะ ถ้ามันตีทีนึง12,000 12,000อย่างชอบนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปหน้า ช่วยคอมเมนต์กันด้วยเถอะกูนึกคอนเทนต์กูนึกเชียร์ไม่ออก บาย